น้ำเขียวน้ำแดงมาถวายพร้อมกับกล้วยวันนี้เป็นลูกหลานจะมาขอโชคขอลาภ ขอบุญบารมี ตายายและหลวงพ่อใหญ่และหลวงพ่อ สำลีและหลวงพ่อเปิ่น และแม่ตะเคียน ให้มาพร้อมเพรียงกันและไอ้บาโบให้มาพร้อมเพรียงกันที่นี่เด้อสถานที่นี้ให้มารวมกัน และกุมารน้อยมาด้วยกันให้พร้อมเพรียงกันเด้อ ลูกจะมาขอโชคขอลาภขอบุญบารมีขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สถานที่นี้ให้มาพร้อมเพรียงอย่าขออย่าให้มีอะไรได้ขัดขวาง ได้ตัวไหนออกตัวไหนขอให้บอกชัดให้ชัด เนอหลวงพ่อ สมหวังและหลวงพ่อเปิ่น และแม่ตะเคียนทอง และบาโบ ให้มาพร้อมเพรียงกันวันนี้มีหมากมีนมมีกล้วยน้ำแดงน้ำเขียวและดอกไม้ ธูปเทียนดอกไม้ เย็บขัน กล้วยก้นแหลมมาให้หลวงพ่อที่มาขอโชคขอลาภขอบุญบารมีมากันทุกๆคนเลยหลวงพ่อใหญ่ก็ดีหลวงพ่อสำลีก็ดี หลวงพ่อเปิ่นก็ดีแม่ตะเคียน ทองก็ดีปู่มุจลินก็ดี และแม่ตะเคียน ที่อยู่ทางบ้าน แม่วันดีและแม่ตะเคียนทอง ที่อยู่ทาง วัดหลวงพ่อเปิ่นที่อยู่ทางสมหวังโน้นขอให้มา ให้พร้อมเพรียงกันวันนี้ขอขึ้น อวยเก้า อวยก้นแหลมให้เก้าอันให้ขึ้นให้หลวงพ่อทั้งหลายที่อยู่สถานที่นี้ และมาพร้อมเพรียงกันขอโชคขอลาภขอบุญบารมีให้ลูกเลยเด้อสาธุ เอาให้ใครให้ดีเนาะ ให้ตะเคียนทองให้เลยเนาะ
จ้ะ
แม่
เอา เลย
โอ้
ไม่พอ ต่อท้ายได้ตรงนั้นแหละต่อตรงนั้นแหละ ต่อตรงต่ำอ่ะตะเคียนทองนั่นแหละตรงนั้นแหละ จะ
บุญเนาะ สาธุสาธุขอบุญบารมีขอหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อสำลีหลวงพ่อใหญ่ และปู่นุจริน และบาบูให้ลงมาพร้อมเพรียงกันเด้อวันนี้ขอโชคขอลาภ และน้อยและตายายที่อยู่กลางดงให้ลงมาพร้อมเพรียงให้โชคให้ลาภ ขอให้เห็นตัวเดียวกันเด้อที่ขึ้นไปขอขมาขอให้ลูกหลานให้มีโชคมีลาภมีบุญบารมี วันนี้ได้มาขอ ที่สถานที่นี้ให้มารวมตัวกันที่นี่ และเด็กน้อย ให้มาพร้อมเพรียงกันด้วยและบาโบ ตัวเนี้ยซื้อให้ดีนะ มันอาจจะลงล่างเลยนะ
79
ซื้อล่างบนเลยนะซื้อหวยอะซื้อล่างบน ให้ตัวกันได้ไหมสองตัว
ได้ครับได้
กันตัวเดียวก็ได้เนาะ
ครับ
หวยนะถ้ามันจะเบิ้ลตัวนี้นะ
11อ่ะ
ถ้ามันจะเบิ้ล
อะไร6 6 2 2
ล่าง
8 7 9 3 9 1 6 2 2ล่าง 40 7 9 40กับ79ล่าง
ระวังนะอยู่วัดหลวงพ่อเปิ่นได้มารวมตัวกันที่ไหนเนาะที่นี่
ปามหินซ้อน
ความมีซ้อน ได้เรียกหลวงพ่อเปิ่น
เขื่อนป่าซักเนี่ย
ชวนหลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อใหญ่และปู่นุจรินและหลวงพ่อสำลี และก็บาบูมาพร้อมเพรียงกันที่นี่แล้วก็เด็กน้อย และกุมารน้อยให้มาพร้อมเพรียงกันที่นี่มาขอโชคขอลาภ บน879กัน391ระวังเบิ้ลนะ ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลตัวนี้622
622
ถ้าเบิ้ล จะเบิ้ล622หรือ6กับ9นี่ตัวเดียวกันนะระวัง ถ้าเบิ้ล622หรือ922อย่างเงี้ย นี่ตัวกัน แต่ตัวโกงตัวนี้ซื้อตัดให้ดีนะ ตัวเนี้ย
ครับ
ตัดให้ดี เนี่ย
879
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบ7เอา6ใส่เลย
ครับ
ตัวเนี้ยถ้าไม่ชอบ7เอา6ใส่ โอ้จะทำตำหนิมาให้หน่อยเนาะ เนี่ยตัวเนี้ย
ครับจำได้7ถ้าไม่ชอบเจ๊ก็เอา6ใส่
เนี่ย ถ้าไม่ชอบติดเอา6ใส่เลยก็ชาก6ลงมา
ครับ
นะ ถ้าไม่ชอบ7เอา6กระชากลงมาเลย เป็น869ก็ได้
8 7 9
879 ก็ได้ ตัวกัน391
แต่9กับ8นี่ยืนพื้นเลยใช่ไหมนี่
ยืนพื้นถ้าเบิ้ล ก็จะเบิ้ล22เลขกลาง40กับ79
ครับ
สองตัวเนี่ย แต่เก่งตัวนี้มากนะ0กับ1นะตัวเดียวกัน0กับ1ตัวเดียวกัน บน
แต่เน้นไปที่79เลยใช่ไหม
เน้น79กลับด้วยนะ7997ตัวเนี้ย กลับด้วย ถ้าไม่ออก41หรือ40เนี่ยก็ออกตัวนี้เลย
เต็มที่เลยเนาะ
หวยล่างมันจะมี0นะ7อยู่บน ทั้งหมดเนี้ย ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล622หรือ922เนี่ย ใครดูตัวกันนะตัวกันนี่ซื้อไว้นิดหน่อยนะ
ครับ
ตัวกันนี่ต้องซื้อนะ ซื้อให้ดี
391อ่ะ
391 867 869หรือ879เนี่ยซื้อให้ดีนะ นี่มีปู่รุจริน มีแม่สุดสวยแม่ วันดีแล้วก็มีตะเคียนทองแล้วก็หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อ สมหวังให้ลงมา ช่วยกันให้บอกตัวนี้ เนี่ย
879
ซื้อให้ดี89 79ตัดให้ดีนะหวยตัวเนี้ยตัดให้ดี89 79เล่นกลับก็ได้วนกันเข้าใจไหมลูก
ครับ เข้าใจถ้าไม่ชอบเจ๊ก็เอา6ใส่
เล่นกลับ เอา6ใส่ มานะหวย3ตัวเนี่ย ข้างบนน่ะถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลนี่เลย922หรือ622เนี่ย แค่นี้เนาะ
ครับ
ไอ้หน้าโง่ไปไหนเนาะไอ้คนหน้าโง่
ไม่ได้มาไม่ได้ชวนมา
โอ้ เรียกจนจะให้ เรียกก็คอก็คอเนาะ ลูกสาวก็ไม่รู้จะทำยังไงเรียกใครก็ไม่มีหาใครก็ไม่เจอเนาะ ลูกสาวต้องช่วยงานวัด
ไม่ได้หวยลาวมันออกพร้อมกับหวยนี่แหละวันจันทร์น่ะแต่มันออกไอ้หวยนี่มันออกสองทุ่มครึ่ง
เอา เดี๋ยวจะให้ลูกสาวลงไปอีกนะ
ครับ
ให้ตะเคียนทองลงไปอีก อย่าหน้าโง่อีกนะ อย่าหน้าโง่อีกเมื่อวานที่จะได้กินเงินกันแล้วนะเมื่อวันศุกร์เนี่ย ไม่มีใครอยู่เลยเนาะ ทำไมเป็นไรยังอยู่อีกหลายแล้ว
เป็นนักตัวนี้เลยใช่ไหม79เนี่ย
หนักตัวนี้เนี่ย
89กับ79นี่นะ
ถ้าไม่เอา7ลึงลงไปเลยเนี่ย6เนี่ย
69 869
8 6 9เนี่ย ตัวเนี้ย ถ้าไม่ออกตัวนี้ก็เบิ้ล6 2 2
99ไม่เบิ้ลแน่นอนนะ
9มันมีตัวเดียวนะที่เห็นเนี่ย ตรงนี้ดูของเด็กน้อยนะ
ครับ
บนหางล่างหางหนึ่งเขาจะ
บนหลังฮะไอ้บนหางล่างหางใช่ไหม
มา ตัดเชือกเลยพวกนี้ของเด็กน้องของกุมารน้อยอ่ะ
ครับ
เขาจะมาตัดเชือกถ้าอยู่ตัวเดียวกันถ้าตัวเดียวกันก็ใส่เลย
ครับ
พวกนี้ กุมารน้อยก็จะมาให้สองหางอย่างนี้เนี่ย แต่วงให้หางหนึ่ง ปล่อยหางหนึ่ง เลขพวกนี้สัญจรนะวันจันทร์เนี่ย สัญจรปล่อยหางเดียวไม่ได้ เอารู้เรื่องกันแล้วเนาะ
ครับไอ้ยอดเลขสัญจรนี่แหละที่มันนั่นไม่แหละ
ซื้อให้ดีถ้าไม่เบิ้ลก็ปล่อยเลย หรือว่าศูนย์
ทำไมเบิ้ล 22อะนะ
ถ้าไม่เบิ้ลทั้งสองก็ ออก ธรรมดาเลยรูดเลย9ยังไงก็มี9
879ไอ้นะ
ซื้อให้ดีนะตัดให้ดี ถ้าไม่เอา879ก็เอา869แค่นี้เนาะ
79 89
อ่ะ เดี๋ยวปู่ก็จะแยกย้ายกัน ตะเคียนก็จะไปเนาะตายายก็จะขอกินหมากสักหน่อย
ผมก็จะ
โอ้ยมากันเยอะแยะเลย
ผมกลับแต่เช้าเลยนะ
วันงวดนี้จะได้กินกันนะลูกเนี่ย ถ้าไม่ได้สองตัวถ้าไม่ได้สามก็สองนะลูก
ไม่ได้เด้อ
ยังไงก็ได้ถ้าไม่เบิ้ลน่ะได้ เดี๋ยวค่อยดูของเด็กน้อยเนาะกุมารน้อยจะไปพวกนี้นะไปตัดเชือกเลย หางเดียว เด็กน้อยเนี่ยมันบอกหลวงพ่อว่ามี9ตัวนะแต่ยังไม่รู้9อะไร
ครับ
ข้างล่างมันไม่มีนะมันไม่เหมือนกันของเด็กน้อยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องเนาะ
ครับ
ซื้อกันเลย เอาลูก ไป อย่าหน้าโง่อีกเนาะคนหน้าโง่ อุตส่าห์ใช้ให้ อยากได้เนาะเรียกตะเคียนทอง
ไม่โง่แล้วก็
พ่อก็อุตส่าห์ให้ลงไปช่วยแล้วเนาะ
มันมี3ตัวน่ะก็มีแค่79 69 89แค่นั้นแหละ
โอ้ ผู้ชายคนนั้นทำไมถึงโง่แท้ ยิ่งเรียกยิ่งนอนเนาะยิ่งเรียกยิ่งนอน โง่แท้ ล่างบอกทำไมไม่เอาล่ะ ไม่มั่นใจ
จ้ะ
โอ้
อยากรู้ปากคำก็แม่ตะเคียนทองแล้ว
โอ
ฉัน้ไม่มั่นใจฉันก็ไม่ซื้อ ถ้าฉัน
ตัวเขามั่นใจอยู่แล้วยังไงเขาก็
จ้ะ
มั่นใจว่าออกตัวนี้ก็ออกจริงๆเนาะ
จ้ะ นั่งก็ปวดขาลุกปืนขึ้นไม่ได้
เอาแค่นี้นะลูก นี่เวลาเท่าไหร่แล้วเนาะเนี่ยลูก
ตีอีก
จะตี 1แล้วมั้ง
เที่ยงคืนกว่าผมลุกขึ้นมาเที่ยงคืนแล้ว
อุตส่าห์มาลำบากลำบนพ่อแม่เอ้ย
โอ้ย
ปวดลูก
จะช่วยลูกหลานไปเรื่อยๆเนี่ย
ช่วยกันยึดช่วยกันดึงนะ อยู่ตรงไหนก็ อยู่ใกล้หรือไกลก็ดึงมาให้ลูกให้หลาน
โปะกันหน่อยๆนะถ้าตัวกุมารให้พวกนี้ถ้าโกงเงินก็โปะกันหน่อยนะ
ครับ
โปะกันหน่อย ถ้าไม่ได้3ก็เอา2ก่อนเนาะ
ครับ
เลขมันสัญจร ถ้าไม่เบิ้ลยังไงก็ออก เอาไป แค่นี้ลูกเนาะ
ครับ
รู้เรื่องกัน
สวัสดีครับ
ก็ให้แล้วตะเคียนทองก็ให้แล้ว บาบูก็พร้อมเพรียงกันแล้ว ให้พร้อมตายายก็ลงมาให้พร้อม